สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำพี่น้องนะครับผม ค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกันนะครับ อ่า เอฟ ซี ถามเขามาหลาย ปู่เสรีนะครับ ผู้ที่เพิ่นไปหาปู่ มาแล้วนะครับ เพิ่นมาบอกตาวินแล้ว นะครับเอาจังไปถามไปฟังน้ำกันนะครับผม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ย้ำว่าเลขปูสองตัวมาตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเข้าทุกงวดแต่ว่าบ่มาน้ำกัน <laughs> งวดที่ผ่านมาศูนย์สี่นะครับมาหกศูนย์กับศูนย์เก้า นะครับผม เอฟ ซี ถามเขามาหลายนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปถามตาวินด้วยกันนะครับนี่ผู้เพิ่นไปหาปูเอ้า ฝนตกท่านผู้ชมฝนลงเม็ด ใครมาเอ่ย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
หลานสาวบ่าวเท่านี่ท่านผู้ชมมาหยังน้องบีม
มาส่ง
มาส่งอันนี้ตาวิน
ของค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี บ่าวเท่า
อยู่บ้านได้ยังกินแรง
อยู่บ้านนึ่งไก่สมุนไพร
นึ่งไก่สมุนไพร
เอาของ
เออ เอาของมาส่งตาวิน บีมว่าอะไรนะบีม
ถ้าติดทนายมีของสมนาคุณจากบ่าวเท่าเพิ่มอีกหนึ่งพัน
อ๋อ อ๋อ บอกหลานสาวว่าถ้าสอบผ่านจะให้รางวัล
เจ็ดสิบแปด
ตกลงผลสอบออกมาหรือยัง
อันไหนคะ
สอบผ่านไหม
ก็พอผ่านค่ะแต่ทนายยังไม่ประกาศ
กพสอบกพผ่านแล้ว
ค่ะผ่านแล้ววันนี้ค่ะไม่ได้สอบเลยค่ะ
ต้องได้สอบอีกไหม แต่ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านแล้วค่ะ
ต้องได้รางวัลใช่ไหม
ได้ ถ้าให้ก็เอาค่ะ
<laughs> บอกร้านไว้ท่านผู้ชมนะครับ
แต่ว่าทนายออกประมาณที่สิบสิบมิถุนายนนี่แหละค่ะ
เอ้าไอ้ที่ไปสอบกรุงเทพที่สอบทนายหรือสอบกพ
ที่สอบกรุงเทพสอบทนายค่ะ
ยังไม่ออกใช่ไหม
ใช่ค่ะออกต้นเดือน
อ่าต้อง ต้องรอก่อน
คนละสนามค่ะ
<laughs> คนละสนามนะครับคนละสนามบอกร้านไว้ท่านผู้ชม นะครับ
คนละสนามค่ะเจ๊
เออ คนละสนามอันนี้ครับผู้ผู้พันที่ไปหา ปู่เสรีไปมาแล้ว
ไปมาแล้วไปมาแล้ว
ไปมาแล้วท่านผู้ชม นะครับไปฟังน้ำกันเพิ่นบอกตาวินแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> อันอันนี้ร้านเบ้าเถาพี่น้องนะครับก็เป็นร้านเจลอตเตอรี่นี่ครับผม เจลอตเตอรี่เป็นพี่สาวพี่สะใภ้บ่าวเท่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอฟ ซี ถามเขามาหลาย <laughs> อ่ะสวัสดีครับตาวิน
สวัสดีครับ
เออ เอาเดี๋ยวรอนะครับรอถามตาวิน รอถามตาวินรอแม่หมูก่อนเจกินยังไรเจ
มะม่วงค่ะ
เออกินบักม่วง <laughs>
พรุ่งนี้เจอกัน
เออ เออ
สวัสดีค่ะตาวิน
ครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีตาวิน
เอาอย่าเพิ่งโบกมือสั่น
อืม
ตาวิน
เหลี่ยมตาบ่
ปู่เสรีนี่สองตัวมาตัวเนาะ
สองตัวมาตัว
อ่า ผู้เพิ่นที่ไปเอามาท่านผู้ชมเพิ่นนั่งอยู่ข้างหลังนี่แหละเพิ่นมาบอกตาวินแล้วนะเพิ่นว่าให้มาถามตาวินเอา นะครับเพิ่นบอกเพิ่นบ่เว้าหยังหลายแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาทุกงวด
ครับ
แต่ว่า มางวดละตัว
มาตัว
<laughs> งวดที่แล้วศูนย์สี่
ครับ
โอ้เสียดายนะตาวินเนาะ
อ่า
มาหกศูนย์กับเก้าศูนย์ งวดนี้ได้มาตัวไหนตาวิน
สองแปดตัวเดียว
สองแปดโอ้
ตัวเดียวอีกแล้ว
อืม
จะมาด้วยกันหรือเปล่า เมื่อตะวิน
ฮะ
ถ้าใครชอบด้วยพี่น้องเด้อชอบติดสองกะหามาติดสองผู้ใดชอบติดแปดกะหามาติดแปดนะตะวินเนาะ
เออ แมน
อืม เพราะว่าบ่ค่อยมาน้ำกัน โอ้ยเจ กินยังไงเจ
หมกม่วง
เมนูยังเจมื้อนี่
อ้อมค่ะ
อ่าเดี๋ยวจังรอดจังรอดถามเจท่านผู้ชม
อ้อม
สองแปดตัวเดียว
ตัวเดียว
สองแปดตัวเดียว
อืม
สองแปดตัวเดียว
ตาวินมากบ่
มาก็เอาเรียบร้อยแล้ว
โอ
ลอ้ตเตอรี่ก็เอาแล้วสิบสองล้าน
ลอตเตอรี่เอาไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยโชว์ให้ดูก็ได้
ในตะวินเอาสองแปดไปแล้วตะวินเอาคนเดียวเลยสิบสองล้านเนี่ย
เอาคนเอามาคนเอามาก็เอาด้วยกันก็มี
อ๋อกับคนที่ไปหาปู่
อ่า
เอาสองแปดด้วยกันเจ๊
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
คุณท่านผู้ชมกินยัง
เจ๊กำลังหิว
เล่นนักกิน
เจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
โอ้เก้าสองแปด
สิบสองล้าน
อยู่ในมือตาวินแล้ว
เก้าสองแปด
ที่ในมือ เก้าสองแปด
อืมค่ะท่านผู้ชมเพื่อได้โชคน้ำตาวิน
เออ
เออครับ
นะคะ น้ำปูเสรี
อาเจ๊เอามาเจ๊วันนี้ก่อน มี เอฟ ซี นะครับเพิ่นกระทามไล่หลาย
ว่า
บ่าวเถ่ามาบ้านเจลอตเตอรี่ดูๆเป็นอะไรกันเนาะสั่นเพิ่นว่า
โอ้สิบอกสิเว้าสุฟังเด้อค่ะ
อ่า
น้องสาวเพิ่นไปได้กับพี่ชายบ่าวเฒ่า
เออ
ก็นับถือกันมาเป็นเอื้อยเป็นแม่ป้าค่ะเอื้อนเพิ่นก็เอื้อนป้าแตนป้ายางจังซี่ล่ะ
เออ เออ เออ
เอิ้น
เป็นดองกัน
เป็นดอง
เป็นดองกันแต่ก็อายุน้ำกันแบบพี่
ค่ะ
เออ
แบบน้อง
จ้ะ
ฮักแพงแบ่งปันกันกินน้ำกันบ่าวเฒ่าเพิ่นโสดเอาเอิ้นเพิ่นอันนั้นแหม
เจ๊ เจลอตเตอรี่เป็นพี่สาวของพี่สะใภ้บ่าวเท่าเออนั่นนะ
ใช่ แมนจ้ะแมนก็เลยนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง
เอฟ ซี ปัญหามันจะหู
เพราะว่าน้องสาวเพิ่นแต่งงานกับพี่ชายบ่าวเฒ่านี่ได้ เศร้ากว่าปีได้สามสิบแล้วเนาะเศร้าเฮาเศร้าหาเศร้าหกปีแล้วค่ะ
อืมแม่น ครับ
ก็อยู่น้ำกันแบบพี่แบบน้องในนี่พี่น้องกันเบิดซ้อย
อืม โอ้ยหาหมลืม
แล้วก็บ้านของบ่าวเท่ากับเจลอตเตอรี่อยู่ใกล้กัน
อยู่ตรงกันข้ามกัน
แมนค่ะก็เลยได้มากินข้าวไปมาหา
แม่น มี
เอา
กัน
เห็นเพิ่นคอมเมนต์กันอยู่
เมนูเออเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นจะเอากะเล่บอกให้เพิ่นฮู้นะเจเนาะเพราะว่าเพิ่นถาม
ค่ะ บางที่เพิ่นว่าเอ้าบ่าวเฒ่าขึ้นมานี่ดูบ่แม่นอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
ค่ะ
ค่ะอยู่น้ำกัน
เอา เอฟซีเพิ่นก็จะหูแล้วเนาะ
เอาเมนูหยังเจมื้อนี้
ออมออม
ค่ะ
ออมหยัง
บ่ได้ออมโดดเลยเนาะเฮาเนาะ
แม่นแม่น
ออมเนื้อสันค่ะใส่กับอันนั้นนั่น
มื้อนี้พี่น้องวันนี้ได้อ่าคอหมูเนื้อสันคอหมู
ไอ้โจ้
แม่น
มาให้เจเพิ่นออม
เอารถมาเอาไปให้แม่มัน
อ่า นี่ครับผม
ว่าสีปิ้งกันปลาสมอยู่ที่ปลาเถากินแล้ว
อันนี้ผักไซออม
โอ้
อันนี้ผักไส้ออม
เมนูอาหารน้ำกัน
มีมะเขือ
ก็มีมะเขือแล้วก็
ผักอีตู
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังล่ะผักซี่
ต้นผักชีลาว
ผักซีลาวอีสานบ้านเรา
อ่ะเอาแม่หมูทำแม่
เอาเขามาแม่หมูก็บ่เห็น
ฝนตก
ตกกระยาฝน
ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ
เอาให้เจแล้วเห็ดก่อน
อันนี้ก็
เฮ็ดก่อนจะน้อยกับดอก
ยังรอ
กำลังเกี่ยว กระแสกระแสหอมหอม
เขาว่ามีฝนที่หัวบ้าวเฒ่า
ฝนตกเด้ท่านผู้ชม
ได้ยินข่าวว่าบ่าวเฒ่าก็จะมีแนวทางจากแม่กูดฮ่องกงความบอกบ่าวเฒ่า
แมนครับเอฟ ซี เพิ่นถามมานะครับว่าแม่กูดจากฮ่องกงเพิ่นฝันหรือยัง
ค่ะ
นะครับ เพิ่นโทรมาบอกบ่าวเฒ่านะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นส่งมาทั้ง
ค่ะ
ส่งมาทั้งไลน์ให้บ่าวเฒ่า
ค่ะ
นะครับตั้งเมื่อคืนพุ่นละบ่ได้ลงให้
อืม
นะครับเมื่อเช้านี่เพิ่นก็ย้ำมาให้เพิ่นว่าฝันแล้ว
ทำแล้วมันบ่
งวดที่แล้วนะครับผมงวดที่แล้วเพิ่นได้ฝันได้หกเก้าศูนย์ตรงๆนะครับเพิ่นว่า
โอ้
ในความฝันน่ะ มีคนมาบอกใส่หู
ค่ะ
อ่าคุณเจแล้วก็เห็นกับเขาอยู่มีคนมาบอกใส่หู นะครับงวดนี้เพิ่นมามาบอกอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ
อืมคุณว่ามาบอกแล้ว
นะครับเพิ่นส่งมา แมน
ค่ะ
ฝนก็ตก
ผมชวนมาเบิ่งน้ำกันฝนเริ่มดิ้นแล้ว
ฝนก็ตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้เบิ้งนะครับท่านผู้ชม อ่า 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 นี่ครับ อันนี้แม่กูดนะครับ อ่าเพิ่นว่าในความฝันนะครับ เพิ่นมาเสียงคนมาบอกศูนย์หกสามกับเก้าหกสามเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สามเก้าหนึ่งกับสามหกหนึ่งนี่เพิ่นว่าเป็นเลขมัก
เป็นเลขมาก
อ่าเพิ่นโทรมาย้ำบ่าวเถาว่าไอ้เลขฝันนี่สองตัวเด้อศูนย์หกสามนี่สองหางนี่ ศูนย์หกสามกับเก้าหกสาม นะครับเลขมักสามเก้าหนึ่งกับสามหกหนึ่งอ่าหลักกับสองตัวเพิ่นว่าเพิ่นมัก แปดห้ากับเก้าเจ็ด
แปดห้ากับเก้า
เก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าเพิ่นได้ไปหลาย
ค่ะโอ้เนาะขอ
นะครับเอา
เพื่อได้โชคแล้วไม่ถูกเนาะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะลงของไอ้ แม่แม่ฮ่องกงนะครับเนาะ อ่าลงของแม่ฮ่องกงนะครับผม แม่ฮ่องกงแม่จากฮ่องกง แม่กูดได้พี่น้องได้แต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนว่าแม่จากฮ่องกง นะครับงวดวันที่ หนึ่ง อ่า เอฟ ซี ถามเขามาหลาย งวดที่แล้วนี่เพิ่นได้หกเก้าศูนย์ งวดนี้นะครับเลขฝัน ศูนย์หกสามกับเก้าหกสาม นะครับตัดเอาได้อพี่น้องอันนี้เลข เลขมัก แม่เพิ่นชอบคือ สามเก้าหนึ่งนะครับ สามหกหนึ่ง สองโตคือเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดกับแปดห้า นะครับตัวที่แม่เพิ่นชอบ ที่เพิ่นฝากบ่าวเถามาหาลอตเตอรี่ก็คือ เก้าเจ็ดกับแปดห้า อันนี้เลขฝัน เลขฝัน ครับแม่จากฮ่องกงตัดเอาเด้อนะครับ ตัดเอาอันนี้เลขแม่คนชอบ นะครับ แม่จากฮ่องกง อ่า ปู่เสรีนะครับผม เขียนของปู่เสรีให้นะครับผม สองแปด อ่า นะครับเสียงฝนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> สองแปดเม็ดเดียว อันนี้แม่จากฮ่องกง นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นะครับเลขฝันเพิ่นว่าฝันนะครับคนมาบอกคือศูนย์หกสามกับเก้าหกสาม นะครับ หาได้โชคน้ำแม่เพิ่นได้อพี่น้องได้ไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้บ่ดังนะครับไม่ดัง ก็ตัวที่แม่ชอบเพื่ออันนี้เป็นเลขแม่ชอบ ชอบสามเก้าหนึ่งกับสามหกหนึ่ง สองตัวเก้าเจ็ดกับแปดห้า นะปู่เสรีสองแปดเม็ดเดียว แคปหน้าจอท่านผู้ชมเสียงฝนครับผม
บ่าวเฒ่า
ท่านผู้ชม
ว่าว่ามันนอก
<laughs> ฝนตกพี่น้อง อ่า เบิ้งบรรยากาศฝนตกเด้อท่านผู้ชมเด้อ คุณนะครับฝนตก หลังคุณพี่สาวกินเขาวกำลังกินเขาวพี่น้องของบ่าวเฒ่ากำลังเฮ็ดอยู่ นะครับ ฝนตกลงมาแล้วนะพี่สาวกินเขาวนะครับผม อ่า เจกับเจลอตเตอรี่กับกำลังแกงอ่อม
กำลังออมอยู่ขั้วพี่น้อง
แกงอ่อมสันคอหมู
ย่างโฮมบอมเด้อบ่าวเฒ่า
<laughs> อาเจหันมาผิดได้เจ
ฮะ
เอฟ ซี พนังว่าเอารูปเจขึ้นงามๆแน่
แม่น
<laughs> เจบอกเจว่าบ้าทองไหนก็ว่าเอารูปขี้ให้ขึ้น
โอ้ยเจ้ว่าสันดอกเอาจะไหนเอาแต่เป็นตาญาติอุบาทแต่ผู้เจ้าของก็ยังว่าโอ้ยสันดอกไปเห็นคอมเมนต์เอาก็ถือใจให้สันดอก
อ่า อ่า อ่า
ก็ได้บอกทุกบ่าวเฒ่าฟัง
เจแล้วว่าบ่าวเฒ่าเอารูปเจขึ้นนะครับเอารูปงามๆเนี่ยเจ้าขี้ให้อะไรว่าสั้น
ก็ว่าหยอกเพิ่นซื้อดอกค่ะ
เออมันว่าหยอกก็เลยว่าเจนี่ละ เอฟ ซี เพิ่นมักรูปแบบนี้
บ่รู้ฝนตกบ่าวเฒ่า
<laughs> ฝนตกพี่น้องเอาเจเบิ่งหมอด้วย นะครับเอาคลิปคลิปนี้อาจไม่ได้เห็นเนื้อกินจังเบิ่งเนื้อกิน
แล้วมันสิเปื่อยแล้ว เห็นอยู่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกับลุกละเที่ยวจักหน่อยกัน
อ่า เกี่ยวจักหน่อยโอเคครับเจ
ฝนมันลงมาน้ำต้นไม้
ครับเอาเดี๋ยวจะเบิ่งต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไทยเบิ่งแกงอ่อม นะครับเนาะ
แป๊บนึง
ฝนตกเอาพอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับเจ
อ่าขอบคุณค่ะโอ้ยมันติดหัวร้อนแล้วมึงเนี่ย
<laughs>